ญญาสมสง่าบารมี น้อมเกล้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาดุดี มหาราชา สาดุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ เป็นวันดีครับเป็นสีวันและเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งชาติครับ ต่อจากนี้ก็เป็นการเพลิดเพลินกับ เสียงเพลงครับเพลงแรกจากสรินันทนาครในคืนนี้ ขอนำเข้าสู่บรรยากาศของท้องฟ้าและแผ่นดินทองของเมืองไทย ทุ่งรวงทองครับ
ในห้วงแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ มีดวงดาวมากมาย หลายร้อยหลายพันล้านดวง และหนึ่งในนั้นคือโลกดวงนี้ โลกที่มี